คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้ 14 มกราคม 2569 เครนถล่มลงมาทับรถไฟนะครับสายขบวนที่เป็นรถด่วนนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์ไปอุบลราชธานี หลายคนติดตามข่าวข่าวหนึ่งครับในโซเชียลมีเดียผมเองก็ตามเหมือนกันเรื่องราวของคุณเพชรซึ่งแฟนสาวของคุณเพชรเองเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนานะครับเพื่อที่จะไปร่วมงานศพของคุณพ่อแต่ปรากฏว่าขบวนดังกล่าวนะครับก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนแรกคุณเพชรเนี่ยประกาศออกตามหาแฟนเพราะว่าแฟนเองเนี่ยเดินทางไปยังขบวนดังกล่าวแล้วก็มาทราบทีหลังว่าเสียชีวิตด้วย
อืม
ก็เป็นเรื่องราวเศร้านะฮะที่เขาโพสต์ออกมาล่าสุดบอกว่าถ้ารู้ว่ามันเป็นการจากกันครั้งสุดท้ายจะกอดให้แน่นกว่าทุกครั้งนะครับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับมีหนุ่มชาวบุรีรัมย์วัย 26 ปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครนก่อสร้างถล่มทับรถไฟก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนครับนาทีระทึกเผยว่าเป็นการขึ้นรถไฟเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะ
ครับ
โอ้โหก็มาเจอเหตุการณ์นี้เอาจริงๆคุณผู้ชมครับผมว่าหลังจากนี้เขาน่าจะไม่กล้าขึ้นรถไฟอีกแล้วนะฮะ
อืม
เพราะว่าน่าจะจำไปอีกนานเลยทีเดียวโดยหนุ่มคนนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยเชื่อมั่นนะครับว่ารถไฟเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยมากที่สุดแต่กลับประสบอุบัติเหตุจนศีรษะแตกแล้วก็เย็บถึง11เข็มเผยนะครับอย่างที่บอกขอไม่ใช้บริการรถไฟอีกต่อไปครับ เอาจริงๆคนที่โดนเหตุการณ์เมื่อวานนี้เข้าใจได้เลยครับ
ครับน่าเศร้าใจคำนี้ต้องมาก็คือขวัญเอ๋ยขวัญมาขึ้นครั้งแรกก็มาประสบเหตุเลย
มันจำไม่ลืมแน่นอน ถูกต้อง
นี่นะครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพงษ์อายุ 26 ปีครับเขาเป็นหนุ่มชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะฮะโดยเป็นหนึ่งในผู้โดยสารประมาณเกือบ 200 คนในรถไฟคันดังกล่าวได้มีการเดินทางกลับถึงภูมิลำเนาครับท่ามกลางความดีใจของมารดาและก็ญาติพี่น้องโดยเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่คิ้วแล้วก็ศีรษะแตกที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะเอาจริงก็เอ็นดูจริงๆครับแพทย์ต้องทำการเย็บแผลรวมถึง11เข็มด้วยกันนายสุรพงษ์เนี่ยเปิดเผยนาทีชีวิตว่าตนเองเนี่ยโดยสารมาในตู้โบกี้ที่3ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงดังสนั่นก่อนที่จะเห็นเครนเนี่ยร่วงลงมาตัดกับตู้โดยสารที่ตนนั่งอยู่จนขาดออกจากกันท่ามกลางเสียงร้องขอความช่วยเหลือของผู้บาดเจ็บนะครับ ตอนนั้นเองตนบอกว่าทำได้เพียงแค่ตั้งสติแล้วก็ตะเกียกตะกายคุณผู้ชมครับหนีออกมาจากตรงรอยต่อของรถไฟที่ขาดทำให้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะว่าเมื่อวานนี้อย่างที่เห็นนะครับมันก็มีไฟลุกโหมไหม้ ขบวนโบกี้ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน ผู้รอดชีวิตรายนี้ครับคุณสุรพงษ์เนี่ยบอกด้วยว่าตนเองเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร ปกติเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านด้วยรถทัวร์มาโดยตลอดแต่ครั้งนี้ตั้งใจจะลองนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่ามีความเชื่อว่าการเดินทางด้วยรถไฟนั้นปลอดภัยที่สุดจึงโทรบอกแม่ว่าจะนั่งรถไฟกลับนะแต่ว่ากลับมาต้องมาเจอเหตุการณ์เฉียดตายแบบนี้ทำให้รู้สึกครับเข็ดขยาดแล้วก็ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่ขอขึ้นรถไฟอีกเด็ดขาดนะครับ ด้านมารดาแล้วก็รวมไปถึงนะฮะญาติพี่น้องก็เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจทุกคนต่างรู้สึกตกใจนะครับเมื่อทราบข่าวแต่ก็รู้สึกโชคดีที่ลูกชายเนี่ยกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยได้เพราะว่าปกติคนในพื้นที่ไม่นิยมเดินทางด้วยรถไฟอยู่แล้วเนื่องจากสถานีเนี่ยมันอยู่ไกลแต่ในช่วงที่ลูกชายบอกว่าอ่ะเปลี่ยนจากรถทัวร์เนี่ยมาลองนั่งรถไฟกันบ้างก็โอเคยอมให้ลูกไปนั่งไปซึ่งปกติเนี่ยบ้านของนายสุรพงษ์เนี่ยเขาจะนั่งเป็นรถทัวร์ซะมากกว่าก็ถือว่าการรอดชีวิตครั้งนี้นะครับเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่งเลยเอาจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะหลายคนก็อาจจะเชื่อเรื่องของบุญบารมีโชคลาภแล้วก็รวมไปถึงนี่แหละคุณผู้ชมครับ เรื่องของการหนุนนำจิตใจองค์พระนะฮะที่ก็ติดกระเป๋าเอาไว้ทำให้แคล้วคลาดนะครับก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนไทยเหมือนกัน
เป็นธรรมเนียมนะครับเวลาที่ประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็รอดตายอย่างหวุดหวิดนักข่าวก็มักจะสอบถามว่าเอ๊ะนะฮะห้อยพระอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีเครื่องรางของขลังอะไรไหมนะฮะที่พกติดตัวเอาไว้หนุ่มคนนี้นะฮะก็คือเนี่ยฮะพกนะฮะเป็นพระเอาไว้ก็น่าจะพกติดตัวเอาไว้เลยก็อาจจะมีความเชื่อนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับรอดตายอย่างหวุดหวิดมาได้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะแซวว่าเอ๊ะห้อยหลวงพ่อรอดหรือเปล่าก็เลยรอดชีวิตนั่นเอง
ใช่ ของขลัง ตอนนี้ก็กลายเป็นพระรอดไปแล้วนะคุณผู้ชมครับ
<laughs> นั่นเองครับแล้วก็ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุผมเชื่อว่านะฮะวินาทีหลังจากที่เครนมันหล่นลงมาทับนะฮะสำหรับขบวนรถไฟดังกล่าวนี้นะครับเสียงกรี๊ดเสียงร้องก็น่าจะดังระงมเช่นเดียวกับเขาก็น่าจะอุทานออกมาด้วยความตกใจนะครับเดชะบุญก็ถือว่าเป็นผู้เคราะห์ดีละกันนะครับที่รอดชีวิตมาได้นั่นเองครับ
ถูกต้องครับจริงๆมันมีหลายบ้านหลายเคสนะที่ก็ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวแล้วเขาเองก็ เรียกว่าจุกอกนะฮะไม่สามารถตอบคำถามของ สื่อมวลชนได้บางคนคือสูญเสียลูกถ้าลูกก็คือสูญเสียพ่อแม่กันไปบางคนตะเกียกตะกายออกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันกลายเป็นว่าหลังจากนี้เองเนี่ยมันเป็นภาพฝังจำนะคุณผู้ชมครับบางคนคือไม่กล้ากลับมาเดินทางกับรถไฟอีกเลยทีเดียวหรือบางคนเวลาผ่านในเส้นทางดังกล่าวก็อาจจะมีอาการแพนิคเกิดขึ้นได้เป็นภาวะทางจิตใจด้วยจริงๆคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณสุรพงษ์กันหน่อยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าในวินาทีตอนนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ
รถไฟปกติบ้านเราต้องขึ้น
ก็เขาก็แจ้งมาแล้วว่าเขาอยากขึ้นแค่นั้นเองอยากขึ้นมาค่ะมาแค่นั้นเองจ้ะ จ้ะ แต่เมื่อเช้าดูข่าวก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับรถไฟ ค่ะ
อ๋อแล้วแม่รู้ไหมว่าลูกอยู่ในขบวนนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ อ๋อ ก็ตอนแรกก็ยังไงคะแต่ว่าน้องอะจ้ะพอดีเขาจะคุยกับน้องตลอดทางอะจ้ะน้องชายค่ะ จ้ะถึงรู้ว่าเขาอยู่ขบวนนี้ จ้ะ ค่ะ
แล้วแม่
โอ้โหตอนแรก ใจเสียมากเลยค่ะ ค่ะค่ะเพราะตอนเขาบอกว่าตอนแรก ตาย4 ศพใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ตอนมาขึ้นรถมาตามทางนี้ตาย20 กว่าแล้วโอ้โหแย่มากเลย <laughs> รู้สึกแย่สุดเลย
ค่ะ ก็เป็นด้วยความเป็นห่วงเนาะรู้ข่าวว่าเป็นคนหนองรีเนาะค่ะก็เลยด้วยความเป็นห่วงก็เลยมาถามข่าว ก็ไม่คิดว่าคนบ้านเราเนาะจะได้ขึ้นรถไฟเนาะค่ะไม่คิดว่าน้องจะไปอยู่ในเหตุการณ์พอทราบข่าวก็รีบมาเนาะค่ะมาถามด้วยความเป็นห่วงที่ไม่เป็นอะไรมากแค่นี้ไม่ถึงกับเสียชีวิตแล้วก็
ก็ อยากกลับบ้านครับหลังจากกลับบ้านแล้วก็เอาตัวเองออกมาจาก ตรงนั้น ออกมาก็มีคนหัวทิ่มลงไปแล้วก็ขาชี้ก็พยายามดึงกันออกมาครับ
อ๋อทุกคนก็ช่วยกัน
ใช่ใช่บางคน ก็มี ไฟลุกโบอิ้งที่สองก็มีควันขึ้น โบอิ้งที่สามก็มีควันนิดนิดหน่อยครับ ก็พยายามพากันออกมาครับ
ไฟ
ตอนนี้ก็ เข็ดแล้วครับไม่ขึ้นอีกแล้ว ก็พยายาม เดินทาง ที่ปลอดภัยที่สุดมากกว่า วันนี้ครับ